สวัสดีค่ะกลับมาพบกับฝ้ายนะคะ ที่ MG Elite สาขาแจ้งวัฒนะค่ะ วันนี้ฝ้ายมาพร้อมกับ MG HS PHEV คันนี้ค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียง 1,299,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ MG HS PHEV ของเรานะคะ คันนี้สามารถวิ่งได้ 2 ระบบค่ะ จุดเด่นของเขานะคะ คือสามารถวิ่งโดยการใช้ไฟฟ้า 100% ได้ที่ 67 กิโลนะคะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ นอกจากนี้ค่ะ รถคันนี้นะคะยังสามารถวิ่งน้ำมันได้อีกนะคะ รวมกับระยะทางของไฟฟ้าแล้วเนี่ยราวๆ700 กิโลเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ MG HS PHEV คันนี้นะคะ แรงม้ารวมระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ รวม 248 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 480 แรงบิดนะคะ ความจุแบตเตอรี่มอเตอร์ค่ะ 16.6 กิโลวัตต์นะคะ สามารถวิ่งได้ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ 67 กิโลเลยนะคะสำหรับการวิ่งไฟฟ้าล้วนนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ระยะทางรวมระหว่างไฟฟ้ากับเครื่องยนต์เนี่ย เราสามารถวิ่งได้รวมได้ถึง 700 กิโลเมตรเลยนะคะ มาต่อกันที่ภายในนะคะ รถคันนี้ค่ะ มีความพิเศษตรงที่ว่าเบาะของเรานะคะ คู่หน้าเป็นแบบเบาะ Bucket Seat นะคะ มาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ รถคันนี้ยังมาพร้อมกับระบบหน้าจอที่มี AR Navigator มาให้ด้วยนะคะกล้องรอบคันค่ะ และที่สำคัญค่ะ เรามีหลังคา Panoramic Sunroof นะคะ เป็น 90% ของหลังคานะคะ ที่เป็นกระจก สามารถดูชมวิวได้แบบพาโนรามาเลยนะคะ ในตัวท็อปของเราค่ะ ยังให้มาพร้อมกับกล้องรอบคันอีกต่างหากนะคะ แล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวไปฟังแคมเปญโปรโมชั่นกันต่อได้เลยค่ะ และสำหรับ MG HS PHEV คันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกรับเป็นแคมเปญฟรีดาวน์หรือดอกเบี้ย 0% นาน 60 งวดนะคะ ได้เลยนะคะ มาพบกับเราได้ที่ MG กรุงเทพแจ้งวัฒนานะคะ ลูกค้าสามารถนัดทดลองขับได้ที่เบอร์ 02 089 1648 นะคะ ส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อพวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ พวกเราด้วยนะคะ พบกันในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.